สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ ใครที่มีความกังวลนะคะ กลัวส้มไม่สะอาดก่อนการรับประทานนะคะ วันนี้มี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในการล้างส้มให้สะอาดมาฝากค่ะ ให้เริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 กันเลยค่ะ ให้เรานะคะนำส้มที่เราได้มานี่แหละค่ะ ล้างผ่านน้ำให้สะอาดค่ะ ใช่แล้วค่ะ เปิดน้ำก๊อกล้างผ่านน้ำแบบนี้แหละค่ะ ใช้เวลาในการล้าง 5-10 นาทีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ เปิดน้ำก๊อกไหลผ่านแล้วใช้มือนี่แหละค่ะ ถูให้ทั่วลูกส้มของเราเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใจเย็นนิดนึงนะคะ ใช้เวลาในการล้าง 5-10 นาทีนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ใช้น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อน้ำ 4 ลิตรค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วนำส้มที่เราล้างนี่แหละค่ะ ลงไปแช่ 10-15 นาทีค่ะ แช่ทิ้งไว้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากครบเวลา 10-15 นาทีนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายให้นำมาล้างผ่านน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูค่ะ ล้างผ่านน้ำเปล่าใช้มือถูเบาๆอย่างนี้แหละค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ทานส้มครั้งต่อไปสบายใจแน่นอนค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ